ไปที่มูลนิธินักข่าวนครราชสีมา ได้มีการจัดพิธีวางพวงมาลาต่อหน้าท้าวสุรนารี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองโคราช เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันนักข่าว ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พร้อมทั้งจัดงานมอบรางวัลให้กับบุคลากร หน่วยงานและองค์กรต่างๆที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา มูลนิธินักข่าวนครราชสีมา โดยนายรณกฤษสองเมือง ประธานมูลนิธินักข่าวนครราชสีมา ได้นำคณะกรรมการมูลนิธินักข่าวนครราชสีมา และนักข่าวในจังหวัดนครราชสีมา หลายสาขา มาร่วมในพิธีวางพวงมาลา ต่อหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือย่าโม สิ่งศักดิ์สิทธิ์โคราช เพื่อความเป็นสิริมงคล ในวันนักข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ได้มีการปฏิบัติหน้าที่กันมาทั้งปี ซึ่งทางมูลนิธินักข่าวนครราชสีมา ถือว่าเป็นองค์กรทางด้านสื่อสารมวลชนในจังหวัดนครราชสีมาที่มีความเก่าแก่มากที่สุดนะคะ โดยมีการดำเนินการมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี มีผู้สื่อข่าวช่างภาพในช่องทางในการนำเสนอข่าวที่มากที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา พร้อมกันนี้ก็ยังได้เดินทางไปยังวัดหนองไผ่ล้อมได้มีการนำก๋วยจั๊บมาเลี้ยงเพลพระนะคะในวัดหนองไผ่ล้อม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้สื่อข่าวในจังหวัดนครราชสีมาที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ส่วนที่ห้องแกรนด์บอลรูม เอ โรงแรมสีมาธานี อำเภอเมืองนครราชสีมา มูลนิธินักข่าวนครราชสีมา ก็ได้จัดงานวันนักข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในการเปิดงาน พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายรณกฤษสองเมือง ประธานมูลนิธินักข่าวนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการ และตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งทางภาครัฐและเอกชนที่เข้าร่วมงานวันนักข่าวในครั้งนี้ค่ะ โดยภายในงานนะคะได้มีการมอบรางวัลบุคคลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมด แปด รางวัล เริ่มจากรางวัลบุคคลดีเด่นด้านบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ได้แก่นายสุวัฒน์จึงวิวัฒนาพร ประธานกรรมการกลุ่มคิงยนต์ รางวัลบุคคลดีเด่นด้านการบริหารธุรกิจได้แก่ นายปรีดาขจรโกวิท กรรมการผู้จัดการบริษัทในเครือปรีดากรุ๊ป รางวัลบุคคลดีเด่นด้านการบริการสังคม ได้แก่นางสาวปพิชยา ณ นครพนม ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราช รางวัลบุคคลดีเด่นด้านการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดนครราชสีมา ได้แก่ นายภพไตรบัญญัติกุล อดีตกรรมการฝ่ายธุรกิจต่างประเทศและการลงทุน หอการค้าจังหวัดนครราชสีมา รางวัลบุคคลดีเด่นด้านการบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่นายกิติพงษ์ พงศ์สุรเวช นายกเทศมนตรีตำบลโพกลาง รางวัลหน่วยงานดีเด่นด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา ได้แก่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา รางวัลองค์กรดีเด่นด้านกีฬาที่สร้างชื่อเสียงกีฬาให้กับจังหวัดนครราชสีมา ได้แก่สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา คิวมินซีวีซี และรางวัลองค์กรดีเด่นด้านส่งเสริมการท่องเที่ยว และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ได้แก่ชมรมฮักเขาใหญ่ค่ะ